สวัสดีครับ PrePlay ผมวันนี้ PrePlay จะมาแกะกล่องนะผมแล้วก็พรีวิวกับสมาร์ทโฟนที่พีซื้อมา 2,761 บาทผมกับเจ้าตัว ZTE blade v50 design ผมแรม8 จิกบวกเพิ่มอีก8 จิกเป็น 16 จิกครับผมรอมตัวนี้พีใช้คือตัว 128 ในปี 2004 กับราคา 2,700 ถือว่าสเปคให้มาคือจัดเต็มจริงครับ พี่ซื้อมาใน Lazada ผมเดี๋ยวจะนี้ครับผมในการสั่งซื้อให้ผม บางคนอาจจะกดโค้ดได้เยอะกว่าพีนะครับ ส่วนตัวพีก็แนะนำในการซื้อก็คือซื้อจาก Shopee Lazada ครับผมในการพีก็ซื้อเก็บเงินไปทางจริงนะครับ ให้ดูก่อนหลายคนไม่เชื่อว่าซื้อจริง ๆ นะครับผม 2,761 บาทผมสำหรับตัวนี้นะครับ นี่ ZTE blade นะครับผมตัว V50 Design นะครับ ขอแกะเลย ราคา 2,700 นะครับผมตีกลมๆเลยเลขกลมๆเลย นี่ให้ดูเลย พี่สั่งซื้อเป็นสีดำครับผม นี่ ถือว่าเป็นตัวสเปคบอกเลยว่ามัน 2,700 เนี่ย ถือว่าคุ้มนะสำหรับพี่อ่ะถือว่าเป็นราคาที่แบบคุ้มค่าจริงๆครับผมในการใช้งานตัวนี้ คือแบบไม่ใช่สำหรับใครที่ไม่ใช้อะไรมากมายครับผมกล้องหลังคือ 50 ล้านนะ บอกเลยว่ามัน work มากผมสำหรับการใช้งานตัวกล้องอ่ะ โหดมาก ราคานี้หายากครับผม 2,700 นี่บอกเลยว่ามันเป็นอะไรที่ work จริง ๆ ในการใช้งานตัวนี้ครับ เดี๋ยวให้ดูก่อนว่าเป็นไงบ้างนะ นี่อันนี้ก็คือใบครับผม นี่ครับ เราก็ซื้อมาผมว่าซื้อมาเท่าไหร่ จริง ๆ มันราคาเต็มมันประมาณ 3,000 กว่าบาทครับ พี่ก็ซื้อมาประมาณ 2,700 นะ นี่ก็ใบเสร็จแล้วผม ทางบริษัทก็เอาให้ผมนะครับ อันนี้ก็มาแกะกล่องพรีวิวให้ดูเลยนี่ครับ นี่ครับ ให้ดูเลยนี่ครับปึ๊บ นี่ขอแกะเลยนะครับ ให้ดูพร้อมๆกันเลยว่าเป็นไงบ้าง นี่ปึ๊บ คือเป็นสเปคที่บอกเลยว่าคุ้มจริงครับ หน้าจอเป็นหน้าจอ 6.6 นิ้ว เป็นแบบ Full High Def นะครับ หรือว่าตัว 1080p Plus นะครับ บอกเลยว่าตัวนี้คือหายห่วงครับ นี่สเปค 6.6 Full HD Plus นะครับผมกล้องหลัง 50 ล้าน Fast Charge 22.5 วัตต์ แบตเตอรี่ 5,000 มิลลิแอมป์คือมันคำว่าโคตรคุ้มมากครับผมสำหรับตัวนี้นะสำหรับพี่อยากถือว่าเหลือๆมากครับผมสำหรับตัวนี้ในการใช้งาน ก็ถือว่า CPU ก็ไม่ได้ขี้เหร่ผมสำหรับตัวนี้นะ CPU ที่ให้มาครับนี่ครับพี่ใช้คือแรม 8 นะผมรอม 128 จิกนะผมก็เป็นเครื่องศูนย์ Thai นะ ที่พี่ซื้อมาครั้งนี้นะครับ นี่สำหรับพีก็เป็นสมาร์ทโฟนที่คุ้มครับ เอาตรงว่ามันก็คุ้มนั่นแหละ จะบอกว่าไม่คุ้มไม่ได้เนาะครับ มาแกะพร้อมกันเลยครับ อันนี้พี่ขอแกะเลยนะครับ นี่ขอแกะปึ๊บไปเลย ให้ดูเลย อันนี้เป็นแกะกล่องพรีวิวนะครับ เดี๋ยวจะมีรีวิวเต็มให้ดูอีกทีนะครับ อย่าลืมกดไลค์นะครับผมแล้วกด subscribe ด้วย นี่เอาออกเลยตรงนี้ แกะออกเลยครับผม นี่ครับ ZTE blade v50 design ครับมาดูว่าเป็นไงบ้างผม นี่ ก็ปึ๊บ นี่ครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเคสนะครับ น่าจะเป็นเคสนะปกติจะเป็นเคส แถมเคสมาด้วยนะผม แล้วก็เข็มจิ้มซิม เป็นเคสใสนะครับผมที่แถมมาให้เรา ถือว่าสวยครับ เดี๋ยวขอดูกัน เคส เป็นเคสใสจริงๆครับ เป็นเคส TPU นะครับผม เคสยาง แล้วก็โหทำไมตรงนี้อ่ะผมชอบดีไซน์มากเลยอ่ะ มันสวยดีเนาะ นี่ครับ V50 นะครับผมดีไซน์นะครับ แล้วก็หน้าจอเป็นหน้าจอ 6.6 นิ้ว ถือว่าสำหรับพีไม่ได้ขี้เหร่นะสำหรับหน้าจอตัวนี้ครับผมในการใช้งานก็เพียงพอครับผม รับได้รับได้ ถือว่าโอเคครับผมตัวหน้าจอที่ให้มา นี่ปึ๊บข้างหลังก็เขียนสเปคบอกว่าสเปคอะไร กล้องตัวดีไซน์ด้านหลังถือว่าสวยนะผม กล้องสามารถถ่ายสูงสุดคือ 50 ล้าน เฮ้ย มันรู้สึกว่าถึงความแข็งแรงตัวนี้อ่ะ แล้วก็แถมหัวชาร์จมาให้ด้วยผม ถือว่าไม่ได้กักนะครับ แล้วก็สายชาร์จ Type A to Type C มาให้เรานะ นี่ครับ ขอแกะดูเลยนะครับผมหรือว่าใครจะรูดเปิดก็ได้แล้วแต่ใครจะชอบนี่ครับ แบบนี้ก็ได้ครับผมปึ๊บ นี่ สวยครับบอกเลยว่าสวย โห สวยจริงนะ เอาตรงว่ามันสวยงามมาก โห สวยจริง เอาตรง ดีไซน์ด้านหลังคือเป็นดีไซน์แบบกระจกครับ โห สวยอ่ะ อันนี้ไม่อวยครับ ผมพูดตรงเลยว่าดีไซน์คือมันสวยจริงนี่ครับแรมสามารถเพิ่มได้นะผมตัวนี้บอกเลยว่าในการเพิ่มแรมก็เพียงพอสำหรับพีอะในการใช้งานก็คือประมาณ 16 จิผมในการเพิ่มสุดยอดมากเลยตัวนี้ สเปคที่ให้มาก็ถือว่าจัดเต็มนะ ไม่ได้กักอะไรนะผมสำหรับตัวนี้นะนี่เป็นดีไซน์ที่ความบางมันก็ไม่ได้บางมากครับผมมันบางที่ 8.3มิลลิเมตรนะผมกับดีไซน์เป็นขอบเหลี่ยมๆครับผมในการจับถือว่าสวยนะ สีดำก็ชื่อว่าสีดำ Diamond Black นะครับผมก็คือสีแบบเป็นแบบคล้ายๆ สีดำอ่ะมันดำแบบดำแบบออกเงินดำแบบแล้วแต่ใครจะมองอ่ะถือว่าสวยนะสำหรับพี่อ่ะสวยสวยสวยเอาตรงว่ามันสวยจริงครับผมสำหรับตัวนี้ work นะพี่ชอบตัวกล้องครับผมมันเป็นดีไซน์ที่ลงตัวมากในการดีไซน์นี่พี่ให้เป็นสมาร์ทโฟน rate ราคาไม่เกิน 3,000 ที่ดีไซน์สวยจริงครับ อันนี้ไม่ได้โมเลยครับผมบอกเลยว่ามันโอเคมากผมสำหรับเข็มจิ้มซิมครับผมเราสามารถดูซิมได้นะว่าในการใช้เป็นไงบ้าง พี่ชอบตรงนี้แหละของ ZTE ครับก็คือซิมครับ มันสามารถใช้งานได้ก็คือนี่ครับ เป็นตัว 2 ซิมแล้วก็ใส่ micro SD card เพิ่มได้ ถือว่า 3 สล็อตเลยให้เราเหลือๆผมตัวนี้ปึ๊บเรียบร้อย ชอบกล้องหลังมากเลยอ่ะ ให้มาจัดเต็มมากกล้องหน้าคือ 8 ล้านนะผมสำหรับตัวนี้นะให้เราก็ถือว่าเพียงพอครับ ด้านล่างเป็น Type C แล้วก็ตัวนี้ผมลำโพง 1 ตัวนะครับ แล้วก็เป็นพอร์ต 3.5 ให้เราเรียบร้อยครับผมดีไซน์ก็ถือว่าสวยงามครับ ไม่ได้ขี้เหร่เลยในการใช้งานตัวนี้ครับ สำหรับตัว CPU ผมสเปคก็ให้มาก็เป็น Unisoc ผม T606 นะครับ กับตัวนี้ก็ถือว่าเพียงพอในการใช้งานนะผมสำหรับผมนี่ครับ โลโก้ก็ ZTE เลยผมในการเปิดเครื่องขึ้นมา บอกเลยว่าดีไซน์สวยมาก ราคานี้คุ้มนะ 2,700 นะครับ บอกเลยว่าคุ้มมาก พี่ชอบอ่ะ ดีไซน์ด้านหลังคือสวยจริง ยิ่งเวลาใส่เคสครับ ให้ดูก่อน เวลาใส่เคส นี่ครับ นี่ครับ ใส่เคสนะครับผมบีบเข้าไปเลย ดูครับ ติดฟิล์มมาจากโรงงานแล้วนะครับ ดูครับใส่เคสก็ยังสวยงามเลย เคสก็ตัดขอบอะไรดีนะ ถือว่าสวยครับผมใส่เคสหายห่วงเนาะ นี่ครับ เราโอ้ย หน้าจอก็ถือว่าเป็นหน้าจอที่โอเคนะ รับได้รับได้ นี่ครับ ตั้งค่าภาษาไทยเลยปึ๊บ ข้าม เราก็สามารถนะผมใช้งานได้นะครับ ตัวนี้เป็น Wi-Fi 2.4 Wi-Fi 5 นะครับ เราก็สามารถใช้งานเลยครับผมปึ๊บ P ก็ใช้งานเลยครับ นี่ก็ทำการล็อกอิน Wi-Fi เลยครับ นี่ก็ถือว่าดาวน์โหลดสักครู่นะครับสำหรับการเล่นเกมพีว่าตัว Unisoc T606 พีใช้มาหลายรุ่นแล้วผมบอกเลยว่าเล่นเกมก็ปรับต่ำๆกลางๆก็เหลือครับ พวก ROV กับ Chip Impact เนี่ยปรับต่ำๆก็หายห่วงครับ ROV เนี่ยปรับ 60 เฟรมลื่นแน่นอนครับผมสำหรับตัวนี้เนาะในการชาร์จผมส่วนตัวในการชาร์จก็ประมาณ 1 ชั่วโมงถึง 2 ชั่วโมงก็เต็มแล้วผมเพราะว่าให้มาเยอะอยู่นะ 22.5 วัตต์ไม่ถึงว่ากับขี้เหร่มากผมสำหรับตัวนี้นะนี่ครับเราก็รอสักครู่ผมในการ setup นะครับผม ชอบนะสำหรับตัวนี้ที่ให้มา ตัวกล้องบอกเลยว่าเพียงพอมากครับผมกล้องหลังก็คือ 50 ล้านนะผมแล้วก็ตัวที่เป็นเลนส์ depth นะผม 4 ล้านเลนส์ macro 2 ล้านและกล้องหน้า 8 ล้านนะครับไม่คัดลอกเลยครับผมไปเลยนี่หน้าจอเป็นหน้าจอ 6.66 นิ้วครับ เป็นหน้าจอแบบ Full HD Plus IPS LCD นะครับ Refresh สามารถสูงสุดคือ 90 Hz ถือว่าสุดยอดจริง Refresh ให้มา 90 Hz ด้วยนะ ตัว GPU ผมใช้ตัว Mali G57 นะครับผมตัวนี้ Android เวอร์ชัน13 นะครับ ข้ามไปเลยครับผม ถัดไปอย่างเดียวครับผม ถัดถือว่า setup เร็วนะ เฮ้ย setup เร็วดีนะสำหรับตัวนี้เนาะ เร็วเร็วเร็วถือว่า MyOS เนี่ยทำงานเร็วนะสำหรับผมอะจบ นี่ครับ กดไปแล้วครับผม เราไม่ต้องทำอะไรเรากดไปอย่างเดียว ถือว่า setup หายห่วงครับผมสำหรับตัวนี้ หูหน้าจอสีสันสวยงามมาก สัมผัสแรกของพี่รู้สึกว่าหน้าจอมันสีสันคือสวยจริงครับ แล้วก็สามารถปลดล็อกผมที่ปุ่มสแกนลายนิ้วมือผมด้านข้างได้ครับผม แล้วก็ใบหน้าก็สามารถปลดล็อกได้ก็ถือว่าหายห่วงผมตัวนี้ โห work มากเลยอ่ะหน้าจอสีสันสวยงามมากโอ้ราคา 2,700 หน้าจอนี่บอกเลยว่ากินขาดมากครับ ไว้ใจได้ผมหน้าจอฟังก์ชันในการใช้งานใช่ไหม ปัดลงมาครับผมดูก่อนว่ามีอะไรบ้าง นี่ครับมีการบันทึกหน้าจอก็สามารถบันทึกได้นะผม นี่ถือว่าโอเคครับคุณภาพ สูงปรับได้ ดีดีดีถือว่าโอเคครับผม ZTE นี่ ก็มองต่างก็เพียงพอผมในการใช้งานตัวนี้เนาะนี่ครับ หมวดต่างหมวดแสงต่างเพิ่มได้หรือจะเป็นล็อกหรือจะพลังงานก็เพิ่มได้ผมในการใช้ฟังก์ชันตัวนี้นะครับ นี่ตั้งค่า อยู่ที่ดูก่อนว่าเมนูตั้งค่าเป็นไงบ้างเฮ้ยมันก็เลื่อนไหลดีนะนี่ครับ Wi-Fi Bluetooth เวอร์ชัน5นะครับหายห่วงแน่นอนครับในการเชื่อมต่อ แล้วก็การแจ้งเตือน การแสดงผล frame rate ผมปรับเป็น 90 เฮิรตซ์ได้เลยครับนี่ปรับ 60 90 ได้นะผมตัวนี้ พี่ปรับเป็น 90 เลยครับ ในการตั้งค่าเวลาหน้าจอครับผม พี่ตั้งค่าเป็น 30 นาทีเลย ปรับแสงได้ผมในการสู้แสงก็ถือว่าสู้แสงพอสมควรอยู่นะ รู้สึกว่า ROM ใช้งานดีนะครับผมตัวนี้ ระบบเกี่ยวกับโทรศัพท์นี่ครับมาดูนี่ครับ MyOS RAM 8 GB บวกเพิ่มอีก8 GB ได้เป็น 16 GB ถือว่าเพียงพอครับโมเดลนี่ครับ ZTE 8050 CPU ว่าผม T606 Octa Core ROM หน้าจอถือว่าโอเคครับผมสำหรับตัวนี้เนาะ ระบบ นี่ถือว่า Android 13 ก็ไม่มีอะไรมากผมสำหรับตัวนี้สำหรับการตั้งค่าก็ไม่มีอะไรมากครับผม ถือว่าในการทัชก็เพียงพอนะสำหรับพีอ่ะ นี่ครับรวดเร็วทันใจดีอยู่แต่ให้แอปขยะมาเยอะเกินไปอ่ะน่าจะเอาแอปพวกแบบแอปค่า default ต่างๆอ่ะต้องไปเสียเวลาลบนะครับผม นี่ครับเช่นแบบนี้เราต้องไปลบอ่ะซึ่งผมว่า ZTE น่ะมันชอบเอาแอปขยะมาให้เราอ่ะนี่พี่ไม่ได้ว่านะพี่พูดถึงแอปทั่วไปนะครับผมไม่ใช่ถึงแอปขยะ แอปทั่วไปที่เราไม่ได้เจตนาในการติดตั้งนะครับผมมันจะมีไม่ให้เรา นี่ครับก็ถือว่าในการทัชในการกดก็เพียงพอครับผม หน้าจอถือว่าสีสันสวยงามอยู่นะ เราต้องปรับเป็นสีขาวนี้ครับผมจะเห็นหน้าจอว่ามันสวยงามครับนี่ ดูครับนี่ครับหน้าจอสวยจริงนะ ลำโพงเป็นลำโพง1ตัวนะครับผมเสียงก็ ถือว่าเดี๋ยวพี่จะเปิดให้ดูเลยว่าเสียงเป็นไงบ้างตัวนี้เนาะเปิด YouTube เลยครับครั้งแรกผม YouTube มันจะเด้งทุกรุ่นเลยครับผมที่พี่ใช้งานมามันจะอัปเดต อันนี้เราเปิดดูแล้วครับผม LG พี่ก็ทดสอบเลย นี่ครับทดสอบเลยว่ามันเปิดได้ไหม นี่ครับมาดูว่าในการทดสอบผมสามารถเปิดได้เท่าไหร่ ขั้นสูง นี่ครับจริงๆมันเปิดได้ 1080p นะหรือว่า 2K ครับแต่เนื่องด้วยต้องอัปเดตเป็นเวอร์ชันตัว YouTube ล่าสุดก่อน มาดูว่าสีสันเป็นไงบ้างสีสันนี่บอกเลยว่าสวยงามมากครับแต่จอเป็นแบบโบราณนะแบบหยดน้ำนะครับผมแต่ก็พี่รับได้กับราคานี้เนาะ เดี๋ยวพี่ขอแนบลิงก์ผมในการสั่งซื้อเผื่อเพื่อนหลายคนอาจจะกดได้ราคาต่ำกว่าพี่นะครับ หรือว่าราคาแบบไม่ได้แพงมากนี่ไหมครับ มันจะอัปเดตแอปอยู่นะครับ ปกติของตัวนี้เนาะในการแอปเด้งนะครับผมซึ่งเป็นปกติของ YouTube นะครับ ซึ่งเปิดครั้งแรกทุกรุ่นครับผมรุ่นเป็น inter-brand ก็ยังเด้งออกก็เป็นปกตินะครับผมไม่ต้องไปซีเรียสนะผมสับตัวนี้เนาะ นี่ครับโฆษณา นี่ครับ นี่ครับเห็นไหมมันอัปเดตอยู่ครับผม มันก็สามารถเปิดได้เยอะอยู่ครับผม 1080p 60 เฟรม ถือว่าสีสันนี่บอกเลยว่าสวยงามมาก หน้าจอ Full HD Plus ตัวนี้บอกเลยว่าหายห่วงครับผมในการใช้งาน นี่ ดูครับว่าสีสันของภาพมันสวยงามดีครับผมในการใช้งาน สำหรับผมชอบนะ สีโคตรสวยอ่ะ หายห่วงครับ ใครต้องการเอาไปดูคอนเทนต์ต่างๆครับ ตัวนี้ในการใช้งานบอกเลยว่าเพียงพอมากสีสันคือมันสุดจริงครับ หายห่วงครับเรื่องสีสันของหน้าจอครับผม ให้ดูเลยว่าลำโพงเป็นไงบ้าง นี่มาดูลำโพงครับผม
Feel low, you can still go.
ลำโพง1ตัวบริเวณด้านล่างนะครับ ถือว่าเสียงดังอยู่นะ เฮ้ยเสียงดังใช้ได้อยู่
In the driveway is a nice range. 'Cause I grind through the climb, I invite pain. You'll never hear me, bitch, now I don't complain. Just gotta
เสียงก็ถือว่าใช้ได้ผมไม่ได้กับดีมากเหมือนลำโพง2ตัวนะครับ ถ้าพูดถึงในเรื่องการสู้เสียงก็ราคาเรท 2,000 เนี่ยไม่สู้ตัวที่เป็นเทคโนนะครับผมที่เป็นรุ่นเทคโนสปาร์โก224อันนั้น2ลำโพงเสียงดีมากครับ อันนี้ถือว่าเสียงพอใช้งานได้อยู่ครับ พอใช้งานได้อยู่ ถือว่าเสียงใช้ได้ครับผมในการแบ่งหน้าจอผมเดี๋ยวจะขอแบ่งหน้าจอก่อนว่ามันแบ่งหน้าจอเป็นไงบ้าง แตะ2ครั้ง มันจะสามารถแตะได้หลายวิธีครับผมในการแบ่งหน้าจอนะครับ เดี๋ยวขอถ่ายรูปก่อน นี่ ปึ๊บ มาดูว่าผมในการแบ่งหน้าจอเป็นไงบ้าง จริงๆอ่ะเมนูในการแบ่งหน้าจอมันก็ตั้งค่าได้เลยครับ ถ้ามันขึ้นอ่ะมันจะเป็นตัวแบ่ง ZTE การแบ่งหน้าจอใช่ไหมปกติมันแบ่งหน้าจอง่ายนะครับผม หน้าจริงๆอ่ะฟังก์ชันมันอยู่ตรงนี้ครับ ปึ๊บแสดงว่ามันฟังก์ชันในการแบ่งหน้าจอมันยังไม่เต็มรูปแบบเท่าไหร่ครับ นี่แสดงว่าการแบ่งหน้าจอยังไม่เปิดใช้หรือเปล่า นี่ครับปกติเราแตะตรงนี้มันก็จะมีแล้วครับผม ปึ๊บแบบนี้ หรือว่าแตะตรงแอปน่ะแล้วเราก็เลื่อนมันก็สามารถใช้งานเลยครับ ซึ่งมันยังไม่รองรับเท่าไหร่หรือว่าฟังก์ชันมันทำให้เราใช้งานยากอยู่นะครับนี่ นี่ ครับก็สำหรับเรื่องกล้องเดี๋ยวพี่ขอถ่ายกล้องเลยครับผมให้ดูว่าเป็นไงบ้างแบ่งหน้าจอไม่ได้นะครับผมเท่าที่เห็นนะตอนนี้ กล้องก็ถือว่าโอเคนะ กล้องอ่ะถือว่าโอเคครับผมมาดูกล้องหน้าว่าเป็นไงบ้างกล้องก็ถือว่าราคาเรท 2,000 ถือว่าคุ้มเฮ้ยกล้องหน้าดีมาก กล้องหน้าดีครับผมกล้องหน้ามีหมวดต่างๆให้เราหมวด auto แล้วก็ฟิลเตอร์ต่างๆให้เราครบเลยกล้องหน้าก็หายห่วงครับผมกล้องหน้ากล้องหลังในการจับโฟกัส ถือว่าหมวดผมชอบสีอะ skin tone มันออกขาวๆดีจังเฮ้ย skin tone ออกขาวๆดีอะชอบชอบชอบ แสดงว่าตัวกล้องก็ทำงานได้อย่างโอเคอยู่ครับผม ละเอียดมากไปเลยครับผมในการถ่าย มีสามารถปรับเปิดลายน้ำปิดเปิดลายน้ำได้นะผมหรือว่าใครถ่ายตัวฟังก์ชันต่างๆมันมีให้เราหมดเลยนี่ครับพาโนรามาหมวด Pro ของ50 ล้านมันก็มีนะผมเราก็สามารถถ่าย50 ล้านได้เลยปึ๊บ นี่50 ล้านปึ๊บแล้วก็สามารถซูมดูครับ นี่ครับก็สามารถเพียงพอผม50 ล้านก็สามารถถ่ายได้ถือว่าเรื่องกล้องนะครับผมก็เพียงพอ Unisoc T606 ก็สามารถใช้งานได้เป็นราคา 2,700 ถือว่าคุ้มครับผมในการใช้งานตัวนี้ครับบอกเลยว่ามันคุ้มนะ เอาตรงว่าหน้าจอคุ้มนะครับผมแล้วก็หน้าจอ refresh ได้ 90 Hz กล้อง 50 ล้านแบต 5,000 fast charge 22.5 วัตต์หัวชาร์จแถมให้กับด้วยในกล่อง ถือว่าเพียงพอผมในการใช้งานจริงๆแรมพัดบวกเพิ่มอีก8 จิกนะครับรวมเป็น16 จิกก็เพียงพอผมสำหรับวันนี้พีเพขอจบการแกะกล่องนะครับผมแล้วก็พรีวิวเท่านี้สำหรับวันนี้ขอบคุณครับ